ทำแค่สิ่งนี้ชีวิตคุณรวยขึ้น สิบ เท่า ความแตกต่างของคนที่รวยขึ้นและก็จนลงนะครับ มีสิ่งหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันก็คือ การเลือกการทำงานนั่นเองนะครับ คนที่ร่ำรวยขึ้นจะเลือกทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทิ้งงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ให้คนอื่นทำ ส่วนคนที่จนลงนะครับ มักจะสารวนแล้วก็วุ่นวายกับงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันยังไง งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงานที่เราทำเมื่อไหร่ก็ได้ หลายคนนะครับอยากหารายได้เพิ่มจากการทำ eBay แต่ส่วนมากมักจะบอกว่าไม่มีเวลา จริงๆแล้วนะครับ งาน eBay ทำเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า eBay ใช้เวลาในการทำแต่ละวันนะครับ เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น งานอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่ได้ตังค์แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของคุณแล้วทำเมื่อไหร่ก็ได้ เช่น งานปัดกวาดถูบ้าน แบบนี้เป็นงานที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ แต่คนส่วนใหญ่นะครับ มักจะอ้างว่าวันๆเนี่ยยุ่งอยู่กับการ ดูแลบ้าน ดูแลลูกนะครับ สิ่งพวกนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมา ถ้าคุณอยากรวยขึ้นให้คุณเปลี่ยน มาเป็นทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ